ชอบมีคำถามว่า ศาสนาแต่ละศาสนาเนี่ย ตกนรกเดียวกันไหม ขึ้นสวรรค์เดียวกันไหม ผมบอกก่อนนะครับว่าพระเจ้าเองเนี่ย ท่านไม่ได้เป็นคนสร้างนรกสวรรค์นะครับ ท่านเพียงเข้าไปเห็น แล้วก็เข้ามาบอก ท่านตรัสรู้เพื่อจะให้พ้นออกไปจากวัฏฏะการเวียนว่ายตายเกิด สิ่งนี้มีอยู่โดยธรรมชาติ ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาไหนๆ ไม่ใช่ว่าศาสนานั้นเป็นคนสร้างสวรรค์ของตัวเองเป็นคนสร้างนรกของตัวเองไม่มี มันมีอยู่ก่อนมีโดยธรรมชาติจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนา นรกไปด้วยความชั่วไม่ได้ไปด้วยความเชื่อ ถ้าไปได้ด้วยความเชื่อก็ดีสิผมจะสร้างศาสนาที่ไม่มีนรก ใครจะมาเข้าไปลักที่ผมก็ได้ศาสนาประเสริฐนะ ไม่มีนรกมีสวรรค์อย่างเดียว แต่ใครจะเชื่อยังไงก็ได้แต่ความจริงคืออะไรเท่านั้นเองนะครับ เหมือนที่ฝรั่งมาถามผมว่ายูเชื่อไหมเรื่องนรกสวรรค์ผมบอกผมไม่ได้เชื่อมันคือความจริง ความจริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของใคร ใครจะเชื่อว่าอะไรก็ได้วันนี้ผมพูดจบไปแล้วท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าสัจธรรมไม่ได้ขึ้นกับความเชื่อหรือไม่เชื่อของใคร โลกใบนี้จะกลมหรือจะแบนใครจะเชื่อว่าโลกใบนี้กลมหรือแบนโลกก็เป็นของเขาอยู่อย่างนี้ พันปีก่อนก็บอกว่าโลกนี้แบนนะครับโลกก็ไม่เคยแบนสักวินาทีเดียว เดี๋ยวนี้มาเห็นแล้วว่าโลกนี้กลมโลกมันก็ไม่ได้กลับมากลมตามความเชื่อของใคร โลกก็ไม่ได้ดีใจตอนที่เรารู้ถูก แล้วโลกก็ไม่ได้ตำหนิเราเวลาเรารู้ผิด เขาเป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ย วันไหนก็ตามเห็นรูปนามนี้เป็นอย่างเนี้ย โอ้นี่เป็นของเรามันก็ไม่เคยเป็นของเราสักวินาทีหนึ่ง นี่เป็นเรามันก็ไม่เคยเป็นเราสักวินาทีหนึ่ง พอสังเกตเห็นเกิดสัมมาทิฏฐิโอ้นี่ไม่ใช่เรานี่ละความเห็นผิดลงได้เป็นพระโสดาบันมันก็ไม่ได้ดีใจขึ้นมา เฝ้าดูโอ้จนเป็นพระสกทาคามีพระอนาคามีเฝ้าดูไปเรื่อยโอ้ยนี่มันไม่ใช่เราความตั้งมั่นสูงขึ้นสูงขึ้นค่อยๆปราศจากกิเลสออกไป จนกระทั่งวันหนึ่งสลายเนี่ยออกไป มันก็เป็นของมันเช่นนั้นเองมัวแต่ไปรู้มันอยู่นั่น ก็ยังทุกข์อยู่ ตรงนั้นแหละที่เรียกว่านิพพาน หมดเหตุเกิดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องค่อยๆเริ่มต้นกันไปนะครับ เส้นทางของพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่ครับ แล้วก็ ลึกซึ้ง แต่ยังถึงได้ แต่ต้องใช้ปัญญา